Shot clock 12 วิครับ ตอนนี้เจ๋งลงแข่งนะโอ เจ๋งใส่เสื้อสีน้ำเงินเบอร์14 ลูกออกครับเหยียบเส้นออก หมดจนคอ12 วิครับ อารันถ่ายทอดสดอยู่ เขานำ ส่วนบุญนำ 1-0 เสมอครับเสมอ 1-1 แล้วตอนนี้ ACL ลำปางนะครับอัสสัมชัญลำปาง อัสสัมชัญลำปางพบกับส่วนบุญ
ไม่ได้ใช้กล้องเหรอพี่
นี่ไงใช้2 อันเลยอันนี้ถ่ายทอดสด ตอนนี้เสมอ1โอ้ เขาไป 3-1 แล้วตอนนี้ ส่วนบุญนำไป 3-1
ตัวเขาใหญ่มากเลย
อายุ13แต่ตัวใหญ่มาก 4-1 ไปแล้วครับตอนนี้ ยังตอนนี้เป็นทีมอายุ13อายุ13ทีมของเจ๋งทีมของเจ๋งทีม A แข่งคู่ที่เท่าไหร่
คู่ที่สี่
ทีม A แข่งคู่ที่4รอก่อน
ใครถ่ายมาเลย
ไอ
ไอปี
นั่นน่ะอะไรวะ ไอเซฟถามมา
คู่ที่สี่
ตอนนี้ 5-1 ยังไม่ลงครับ
ไม่เห็นแต่
เห็นแป้นเห็น โอ้โห 6-1 ครับ 6-1 ตอนนี้ส่วนบุญนำไป 6-1 ครับ ทีมอัสสัมชัญ ลำปางได้1เห็นช็อตคล็อกป่ะ วิ่งอย่างไว
มันมูกับเสียงนกหวีด
กำลังแข่งอยู่ครับ ทีมหัวทองนั่นนะครับอัสสัมชัญลำปางครับ มาฝากเด็กแม่สอดไว้คนหนึ่งครับอยู่ในทีมอัสสัมชัญลำปาง ใช่แล้วโอ้ที่อื่นเขาตัวสูงๆกันทั้งนั้นแหละ มันเสียงนกหวีดมันตีกัน
งงกับเสียงนกหวีด
ยังไม่ลงครับ
ลง
ไอ้
Walking
ตอนนี้ครับอัสสัมชัญลำปางได้1ครับ เอาเหยียบเส้นอีกโอ้ย ถอยไปเหยียบเส้นทำไมเนี่ย
สั่งแผน เรียกทัวร์มาก
แต้มตอนนี้7-1ครับ อัสสัมชัญลำปางได้ 1ส่วนบุญได้อาเจ๋งยิงลงไปแล้วครับ
ลง สวย
ส่วนบุญได้7นะครับ เวลาเหลืออีก2 นาที 34
เฮ้ย มาแล้ว
ใครยิง
เนี่ยเบอร์30
เบอร์30อ๋อเบอร์30นี้ บุญครับบุญยิง
ไอ้เจ๋ง เฮ้ยวอล์กกิ้ง มันลูกเวรมันไม่กัน
จริงๆครับ นกหวีดทำให้นักกีฬางง
ไปลงยิมด้วยเลยถูกต้อง
ไม่เดี๋ยวต้องบอกเอเลยว่า เสียงนกหวีดต้องเอาให้
ใช่
สุดก่อนแล้วค่อยหยุด
เล่นต่อเลยจนกว่าจะกรรมการจะเป่ายั้งติ๊ดติ๊ดติ๊ดค่อยเลิก
อย่าไปหยุดเองอย่าไปชะงักเอง
ถ้าเป่าทีเดียวเราเล่นต่อก่อน
ตอนนี้7-3ครับยังทันอยู่นะครับสู้หน่อยสู้หน่อย ตะโกนสู้หน่อยตะโกนสู้หน่อยเอา3 แต้มเอา3 แต้ม
ลง
บุญลงไม่เจ๋งเอาหน่อย ทันสู้หน่อย อีก1 นาที 44 วิ
ทันนะพี่3 แต้ม2 ลูกพอ
ตอนนี้อัสสัมชัญลำปางขอเวลานอก30 วิครับ
นาทีครึ่ง
7-3ทันอยู่นะ
3 แต้ม2 ลูกเรียบร้อยเลย
ยิงระยะไกล2 ครั้งนี่ชนะเลยเนี่ย ไอ้บ้ามึงไปไหนมาเนี่ย หมดเวลานอกแล้วครับตอนนี้ อัสสัมชัญลำปางได้3คะแนนส่วนบุญ ได้7คะแนนครับ ตอนนี้อัสสัมชัญลำปางจะบุกครับ
ดูเบอร์4เดี๋ยวอายุ13เฮ้ยสวย
หลบโดยบุญเข้ามาวางติดห่วงเจ๋ง
สามแต้มสามแต้ม
ยังเล่นไม่ได้เจ๋งเลี้ยวออกมา
ทีนี้เล่นต่อ
งงกับมันจริงๆ กรรมการก็ไม่เป่าแบบเบิ้ลๆเนาะปิ๊บๆๆเงี้ย บุญส่งให้ชุนชุนส่งให้เจ๋ง เจ๋งซัด2คะแนนมาแล้วครับเจ๋งยิงลงไปแล้ว เจ๋งมาแล้วตอนนี้7-4อู้อีกแค่ไม่กี่วิเองเอาหน่อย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 3แต้มเลย เจ๋งยิงไกลเจ๋งยิงไกลลงไหม
สวย
7-4 7-4เอา2แต้มเอา2แต้ม2แต้มชุน ไม่มา เร็ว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 7-4โอ้จบแล้วตัวใหญ่เสร็จแล้ว
ทำใจ
เจ๋งเอาหน่อยเจ๋งเอาไกลยิงไกลยิงไกลยิงไกล
แต้ม โอ้อย่าเต้น
ยิง
ดีเลยไปหน่อยพี่ดีเลยไปหน่อย
ดีเลยไปหน่อยครับอีก22วิ โอ้โหตัวเล็กเราสู้ไม่ได้เลย อีก16วิ
คนไปไหน
คะแนน9-4ครับไม่มา โดดซะงั้น เจ๋งมาเอาไหมเจ๋งยัง บุญ ยังครับยังเล่นต่อดิเล่นต่อ หมดเวลาครับอัสสัมชัญลำปางแพ้ไปนะครับ4-9ส่วนบุญชนะได้9คะแนนนะครับ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ทีม A ต่อนะครับรอติดตามชมไลฟ์ต่อนะครับ